สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง 9noi นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Portable สาม อาร์ ดี กันอีกเช่นเคยนะครับ มาทุกคนได้เวลาตะลุยมอนกับน้องมิโฮะ คนดีคนเดิมอีกแล้ว ไปกันเลย ดื่มเครื่องดื่มกัน เพิ่มพลังกายพลังใจ สดชื่น ปึ๊บเปลี่ยนชุดมา เดี๋ยวเรามาดูชุดกันก่อนเลยนะ รอบนี้ผมจะเล่นเป็น Switch Axe สายธาตุนะครับ เป็นสายตีใกล้ ก็ skill แรกเป็น ไอ เอ ที เค บวกสองนะครับ จะทำให้ตีธาตุน้ำแข็งแรงขึ้น ต่อมาก็จะเป็น Sharpness บวกหนึ่งนะ ใส่มา สิบห้า แต้ม จะยืดคมอาวุธให้ยาวขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Element เอ ที เค นะครับ จะทำให้ตีธาตุแรงขึ้นเช่นเดียวกัน สุดท้ายก็จะเป็น Sharpening นะครับ ก็จะทำให้เรารับอาวุธไวขึ้นนะครับ ประมาณนี้สำหรับ skill ชุด แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอาวุธ ผมใช้เป็น Switch Axe ของบาริออตนะครับ เป็น Switch Axe สายธาตุน้ำแข็ง ขวดน้ำยาก็เป็น Element นะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นสร้อย skill เอ่อ เป็น Element เอ ที เค บวกสี่ ไอ เอ ที เค บวกแปดนะครับ ประมาณนี้ สุดท้ายก็จะเป็น gem skill นะครับ ที่ใส่ในชุด ก็จะใส่ตามนี้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเรารับ quest กันก่อนนะ เอช อาร์ หก นะ รอบนี้ เอช อาร์ หก ขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเคลียร์ quest เอช อาร์ ห้า หมดแล้วนะครับ ก็จะเริ่มตะลุย เอช อาร์ หก เอ่อ quest นี้นะครับ ที่จะต้องเจอ ไปเจอกับมอน signature ของภาคนี้ก็คือจีโนกาหลังจากใน อี พี ที่แล้วเคลียร์ quest เอช อาร์ ห้า หมดแล้วก็รอบนี้จะขึ้นมาตะลุย เอช อาร์ หก ก็จะเจอกับมอนตัวโหดๆนะครับ เอ่อชุด เอ่อ item นะครับ ขออภัย item ที่เอาไปก็ประมาณนี้ ส่วนชุดแมวก็ตามนี้นะครับ skill ก็เหมือนเดิมไปลุยกันเลยแบบรวดเร็ว มาเข้าสู่แมป ออกเดินทาง จากหมู่บ้านยูคุโมะมาได้รับภารกิจ ให้มาล่าจิโนก้า เมกาเดมอนมากัน จืบ มา สวิตช์แอคก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ มีความน่าเล่น ค่อนข้างที่จะรุนแรงด้วยนะครับ เจอละ มีการเล่นที่หลากหลาย เพราะว่ามีสองโหมดให้เล่นก็คือโหมดดาบกับโหมดขวานนะครับ สำหรับ Switch Axe มา มาทางนี้เลยเพื่อน ไปไหนจ๊ะ ไปไหนก็ไม่รู้ ฮึบ จี้ก่อน ขอจี้ ขอจิ้ม จิ้มเข้าไปก่อนหนึ่งคอมโบ จึ๊บ นี่ไง เอาไป เอาไป มาทางนี้ มาทางนี้ มาเล่นทางนี้ มาบีหนึ่งบีสองใคร เดินมาแล้ว สวยงาม ฮึบ ขอจิ้มหน้าอีกสักที ระเบิดบึ้มเข้าไปสองคอมโบคุ้มๆไปก่อน ตามด้วยคอมโบ ขวาน แล้วไม่โดนเลย โดดออกด้วย ได้เลยพี่ชาย ฮึบ นี่ไง จิ้ม จิ้ม ปาด มองไม่เห็นอะไรเลย จึ๊บ ออกก่อน ฮึบ อื้อหือ ออกไม่ทัน จึ๊บ ฮึบ โดนอยู่ โดนทุกดอก มึนด้วย สวยงาม โดนต่อ โดนรัวๆ แบบนี้ค่อยมันหน่อย จึ๊บ มา อื้อหือ กระแทกแบบ รุนแรง ขอปาดหน้าสักที อือหือ โดนอีก ชาร์จขั้นปาก เก็บเกจก่อน เก็บเกจ เก็บเกจเล็กน้อย เก็บเกจเล็กน้อย ฮึบ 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 recharge stamina มา เก็บเกจต่ออีกนิดหน่อย ชิปโดซูเปอร์แมนได้ สวยงามติดชาอย่างนั้นเลยเอาไปเลย เอาไปอีก เอาไปต่อ ชิปหลบก่อน เอาไปอีก นิดนึง ชิป โดนอยู่กลางหลัง บอกเลยว่าลำมันจัดอะ รีกันรีกัน เก็บเต็มเรียบร้อยปึ๊บ ไม่โดน ปาดมาหนึ่งทีไม่โดนอีก ชึบหลบก่อนจ้า recharge stamina ยังไงดีอาการ ปาดหนึ่งทีสองทีออกก่อน ฮึบ โดนชน เพิ่มเลือด mega potion หนึ่งขวด ปาดหนึ่ง สอง ชึบ โดนอีกแล้วกระแทกหน้า เฮ้ยเหมือนจะมี เหมือนจะมีใครมาสุลอสเหรอ สุลอสมาป่วน ชิบ เอาไปก่อนดังบอม ชึบ ยังไงยังไงโกดโกดโกดโดนปาดหนึ่งทีถึงกับโกด รวดเร็วจัดอะบอกเลย ชิบปาด ค่อยๆปาด ไปไหนจ้าหา บี ทู ชึบไม่โดนอีก ชึบอื้อหือเกือบ ต้องค่อยๆเล่นค่อยหาจังหวะ ท่านี้แรงนะถ้าไม่ตาย ปล่อยกระแสไฟฟ้า ปาดหนึ่งไม่โดนเลย รวดเร็วเหลือเกิน มีหนึ่งมีสองช่วยรอให้หน่อย มีโฮไม่ได้โจมตีเลย เล่นดีเพอเหรอพี่ชาย เล่นดีเพออย่างนั้นเหรอโดนละ นี่ไง ปาดอีก ไม่โดน ปาดต่อปาดอีกปาดอยู่ปาดฟรี ปาดเรื่อยๆปาดรัวๆฮึบ อื้อหือหางฟาดถือว่าคุ้มอยู่แลกกัน แลกกันไป นี่ไงเอา ขวานมาเกตเกต เอื้อหือ โดนชนเข้ากลางหลัง ชึบจี ระเบิดเป็นโกโก้คันระเบิดเป็นโกโก้คันไงนาแหกนาสั่น การมันเป็นยังไงชึบโดด มีค่าโพชั่นหนึ่งขวดแล้วรีบตาม ตอนนี้เกต กำลังรีโหลด ไม่ซีดมาก่อน ตามไปกันต่อ ชึบ ไม่โดนจ้า ชึบ ชึบ ลำต่อ ชึบออกก่อน นี่ไงเอาไปอีก เอาไปอีก เอาไปรัวๆเอาไปรัวๆ ชึบ อือหือเต็มหน้า ชึบหลบออก ชาร์จไวเหลือเกิน ขอเวลานอกก่อนรับดาบ โอ้โหล่าง ล่างสองมาอีกแล้วชึบแปลงร่างรัวๆเลย ยังไง อาการมันเป็นยังไง ชึบหลบ โอ้โห โดดผิดจังหวะ มึนแล้ว เอ้าสวยงาม ชึบ สวยงามดีจิกชายอีกแล้ว มีหนึ่งมีสอง โหดมากบอกเลย ชึบ เอาไปอีก โกรธละ โคตรคุ้มบอกเลย คุ้มจัด เอาไปอีกเอาไปต่อเก็บเกต ชึบ ชึบ เอาไปอีก ชึบ ชึบ ไม่โดนเลยไม่โดนเลยยังไง เอาไปอีกรัวๆเก็บเกต ลำรัวๆบอกเลยมันจัดอะ ชึบ เล็ง บี ทู ดีดีดี บี ทู รอให้ ดาบมาเอาดาบมาปาด ชึบ ออกก่อน ชึบ อื้อหือ เกือบโดน เกือบโดน ชึบปาด ปาดต่อ ปาดอยู่ ปาดอีก ไปไหนจ๊ะ รีก่อน รีก่อน รีเกต ยังไงไม่มีใครแล้วเพื่อน เหลือแค่ฉันกับนาย ชึบปาด ฮึบ อือหือ โดนปาดคืนเหมือนกัน บีหนึ่ง มา บีหนึ่งมาแล้ว บีหนึ่งมาช่วย รอให้ก่อน ก็คือลูกกระจอกชน นี่ โอ้โห สกิดนิดหน่อย เปลี่ยนโซน เลสเต็กมาก่อน เปลี่ยนโซนอย่างนั้นเลย เอาเฮ้ย ลูกกระจอก ชนมิโฮมึนเลย ไม่ซีด มาแล้ว มีการโพชั่นกัน ชึบ ปาด ปาดรัวๆ ปาดรัวๆ ปาดยับยับ ปาดแบบต่อเนื่อง ชึบ ชึบ ปาดต่อ ได้เวลา มิโฮเอาคืน ปาดรัวๆ ปาดรัวๆ โคตรคุ้มอะ ชึบ ไปไหนจ๊ะ อือหือ เต็มหน้า ชึบ ยิงไป ปาด เพื่อความสะใจ เพื่อความรุนแรง ชึบออก เกตหมดแล้ว เอาขวานมา ตีเก็บเกต ชึบ อือหือ กลางหลัง กลางหลัง เอาไปอีก ฮึบ ฮึบ เกือบโดนท่าจับกิน เล่นโหมดขวานก่อน เพราะว่าเกตไม่มี เอ๊ะ เดินเชื่องช้า เดินทำทรง ฮึบ ไม่โดนจ้า เก็บเกตรัวๆ เก็บเกตรัวๆ ยังไง ไปไหน มันจะหิว อยากหาอะไรกิน ส่วนเรานั้นก็กินแลสเต็กเพิ่มอีกนิดหน่อย มา ได้เวลาบุกหนัก กินอะไรเหรอ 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 ขอแบบเบิ่มเบิ่ม นี่ไง สวยงาม ชึบกิ้งไป กิ้งไปเปลี่ยนเป็นโหมดดาบออกมา อือหือไม่ถึง ออกก่อน ไม่ถึงก็ออกก่อน ปาดต่อ เอาคุ้มๆก่อนนี่ นี่สเต็ป ฮึบ สี่ สี่ ถือว่าได้อยู่เพื่อหือแลกกันไป ชึบออก เกรดหมดพอดี นี่คือกลางหลัง กำลังเพิ่มเลือดอยู่ เพิ่มอีกขวดหนึ่ง เอาขวานมาตีเก็บเกรดก่อน โอ้โห โดนหางฟาด ชึบ ชึบ จิ้มไป กิ้งสวนกระแส นี่ไง หันไปฟัน ชึบ กิ้งอีก ชึบ หลบก่อนจ้า โอ้โห โดนอยู่เลย เก็บก่อน มาแปลงร่างมา รับอาวุธให้คมให้พร้อม พร้อมสู้ ปาดมา ปาดสองรอบ ออกก่อน ชึบ โดดออก ปาดหนึ่ง ปาดสอง ปาดสาม ปาดอีก สี่ ห้า แล้วก็หก เหมือนจะโกรธ สะกิดความโกรธ ชึบ โดดออก ไปไหนจ้า ชึบ อือหือ ไม่โดน ลำอากาศเป็นหนึ่งสเต็ป ชึบ นี่ไง เอาไป เอาไป เอาไปอีก เอาไปต่อ ดาบ ดาเมจเบิ่มเบิ่ม เกรดหมดอีกแล้ว เอื้อ คือเข้ากลางหลัง มึนอีกต่างหาก ที่เผยอย่างนั้นเหรอ ขอเวลานอก เพิ่มเลือดมาก่อน เพื่อความปลอดภัยของชีวิต สองขวดไปเลย มาลุยต่อ รีชาร์จเกต เกตดาบ เอาขวานมาตีเก็บเกตต่อ ชึบหลบ เล็งใครเล็งบีทู เอาดาบมาปาดนี่ไง ชึบ เปลี่ยนโซน ไมซีด ตามมาบีหนึ่งบีสอง เฮ้ยมันจะเล่นทีเผลอ เล่นทีเผลออย่างนั้นเหรอเล่นทีเผลออย่างนั้นเหรอ ชิบ ปาด อือหือชนจังหวะ โดนอีกแล้วเข้าซ้ำกลางหลัง มึน มิโฮมึน ชึบ ก็คือโดนชนอีกแล้ว ชึบ ออกทันจ้า ชึบ ออกทันอยู่ โอ้โหโดนขโมยของ ชึบ ออกก่อนออกก่อนเดี๋ยวซวย เหมือนจะโกรธนะ ก็มา อยู่ตรงนี้จ้าโล่งๆเลย นี่ไงป่าต่อ สวยงามออกจาก ร่างสอง ชิบ นี่ไงเอาไปอีก ชืบ ชืบ ปาดรัวๆ เอาไปอีก เอาไปรัวๆ พลังดาบ damage รุนแรง damage บึ้มเบิ่ม ชิบ ฮึบ อือหือไม่ทัน เกตหมดละ เกตหมดก็เก็บก่อน เดี๋ยวตีเก็บเกตเล็กน้อย เอาขวานมาตีเก็บเกต ชึบอือหือสกิดนิดหน่อย ตาม ตามต่อ ชิบ กิ้งสองจังหวะ ไปไหน ไปไหน อาการมันเป็นยังไง ชิบ เป็นเป้านิ่งให้มิโฮอย่างนั้นเหรอ อย่าคิดว่าจะรอดเนื้อมือ บอกเลยว่ามันจัด ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ จบแบบสวยๆ บอกเลยว่าโคตรมัน ชืบ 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 เป็นอาวุธที่เล่นสนุกนะ โหมดขวานก็มีคอมโบสับรัวๆ แล้วก็โหมดดาบก็มีบัฟ เอ่อ ขวดน้ำยา เอลิเมนต์ ทำให้แรงขึ้นประมาณนี้สำหรับกาล่าจิโนก้าใน อี พี นี้นะ ของก็ตามนี้เลยสิบเก้านาทีก็ถือว่าใช้ได้อยู่มาก็จบกันไปนะครับสำหรับเควสนี้ ล่าจิโนก้าใน HR หก นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะไปทำอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ